ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ คลิปนี้แอดจะมาพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์จีนเรื่องนี้เลย ของรักของข้า Love Between Fairy and Devil ฉายในปี 2022 ต้นสังกัดคือ iQIYI เป็นแนวเทพเซียนแฟนตาซีความรัก ซีรีส์มี 36 ตอน ได้พระนางงานดีอย่างดีแลนหวัง มารับบทเป็นจอมมารผู้โหดเหี้ยม แต่เมื่ออยู่กับนางเอกก็ซึนมากชอบเขาแหละดูออก ส่วนเทพธิดาผู้กุมชะตาชีวิตของจอมมารได้แก่ นางเอกสาว estheryu ผู้สดใสร่าเริงจิตใจดีมารับบทนี้ บอกตรงๆว่าเคมีคู่นี้ฟินมาก สามารถรับชมได้ทาง iQIYI มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของจอมมารตงฟางชิงช้างรับบทโดยดีแลนหวัง เขานั้นเป็นผู้แข็งแกร่งใน3โลกแถมจิตใจก็โหดเหี้ยมสุดๆ เขาจึงถูกสวรรค์ลงโทษโดยการปิดผนึกขังไว้ในหอห้าวเทียนเป็นเวลา 30,000 ปี แต่แล้วจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเทพธิดาน้อยเซียวลันวารับบทโดย estheryu นางเป็นเทพธิดาที่กำเนิดจากต้นกล้วยไม้บอบบางอิทธิฤทธิ์ก็อ่อนด้อย แต่จิตใจดีและมีพลังในการรักษาเยียวยา นางบังเอิญตกลงไปในหอห้าวเทียนและดันช่วยปลดผนึก และก็ไปจูบกับจอมมารโดยบังเอิญ ทั้งคู่จึงต้องคำสาปพันธะ นั่นก็หมายความว่าถ้านางเอกเจ็บ พระเอกก็จะเจ็บด้วย ถ้านางเอกทุกข์ใจ พระเอกก็จะทุกข์ใจไปด้วย แบบว่าแบ่งปันสุขทุกข์ร่วมกัน ซึ่งแน่นอนว่านางเอกจะกลายเป็นจุดอ่อนของจอมมารทันทีเลยค่ะ เขาจึงต้องคอยตามติดดูแลนางเอกดังของรักของห่วงดังชีวิตจิตใจของเขาเลย ด้วยความดีของเทพธิดาน้อยเสี่ยวหลันวาก็ค่อยๆทำให้จอมมารผู้โหดเหี้ยมค่อยๆเปลี่ยนไป รู้จักความรักมากขึ้น แต่พวกเขาสองคนจะลงเอยกันได้ไหมต้องไปติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าพล็อตเรื่องผูกปมมาดีมากค่ะ ตกคนดูได้เลยใน 2 EP แรกเดินเรื่องไวค่ะ คนดูนี่ลุ้นเอาใจช่วยให้จอมมารพระเอกของเรื่องนะคะ คือเขาชอบนางเอกแหละค่ะ เป็นห่วงเขาแต่ซึนไม่ยอมรับนะ แต่พอนางเอกตกอยู่ในอันตรายนี่คือแวบไปช่วยอย่างไวเลยค่ะ คือโมเมนต์แบบนี้มันฟินมันน่ารักมากๆ แฟนๆซีรีส์แนวโรแมนติกกุ๊กกิ๊กถูกใจแน่นอนค่ะ ส่วนงาน production ฉาก CG นี่มีรัวๆจุกๆเลยค่ะ เพราะเป็นแนวเทพเซียนแฟนตาซี ฉาก CG ทั้งเรื่องเลยค่ะ แต่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยอลังการดีนะคะ ไม่ค่อยลอยเท่าไหร่ ส่วนงานเสื้อผ้าหน้าผมนี่ทำออกมาสวยงามมากทุกตัวละครเลยค่ะ ดูงามตาละมุนมากค่ะ ดีต่อใจมากจริงๆ เอาละค่ะ ใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ตามไปดูได้ที่ iQIYI ได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปกับคลิปนี้นะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่ให้กันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ